สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง วันนี้เรามีรีวิวแบบเจาะลึกสำหรับปืนกึ่งอัตโนมัติคลาสสิกที่ยังคงได้รับความนิยมจากนักยิงและผู้สะสมทั่วโลก นั่นคือ สองพันยี่สิบหก CZ 75 รุ่นล่าสุดที่ปรับปรุงทั้งรูปลักษณ์การใช้งานและเทคโนโลยีภายในให้เหมาะกับทั้งการใช้งานสนามยิง การป้องกันตัวและการสะสมเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลย ตัวเรือนยังคงเอกลักษณ์แบบ CZ 75 ดั้งเดิมแต่มาในสัดส่วนที่เข้มขึ้นและเส้นสายที่ทะมึนมากขึ้น พื้นผิวชิ้นงานมีการเคลือบแบบใหม่ที่ต้านการเกิดรอยขีดข่วนและการกัดกร่อน โครงสร้างบอดี้หลักทำจากเหล็กกล้าเกรดสูงที่ให้ความแข็งแรง ทนทานและให้ความรู้สึกมั่นคงเมื่อถือ แต่ก็มีรุ่นย่อยที่ใช้กรอบอลูมิเนียมเพื่อลดน้ำหนักให้เหมาะกับการพกพา โคนลำกล้องออกแบบให้มีความเรียบร้อย ไกเส้นสำหรับลมและเปล่งประกายแสงจากการขัดเงาอย่างประณีต ปลายลำกล้องรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นเบรกลมหรือปลอกลดเสียงทำให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งตามใช้งานได้ โครงสร้างแฮมเมอร์และสไลด์มีความแน่นหนาพร้อมร่องจับที่เพิ่มความมั่นคงเมื่อดึงสไลด์ ขณะที่ปุ่มปลดแมกกาซีนและเซฟตี้ถูกออกแบบให้เข้าถึงได้ง่ายแม้ใส่ถุงมือ สีมาตรฐานมีให้เลือกทั้งดำด้าน น้ำเงินสเตนเลสและ dark chrome สำหรับคนชอบความหรูหรา ส่วนขนาดโดยรวมถูกคำนวณมาให้บาลานซ์ระหว่างความคล่องตัวกับความแม่นยำ เมื่อพูดถึงการทำงานหรือประสิทธิภาพ สมรรถนะของ CZ 75 สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงรักษาจุดแข็งเดิมไว้แต่เพิ่มเติมด้วยระบบกลไกที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ ภายในใช้กลไกแบบ short recoil ที่เชื่อถือได้พร้อมการปรับปรุงแม่แรงสปริงและพินเพื่อลดแรงดีดและรีคอยล์ทำให้การควบคุมขณะยิงเซตต่อเนื่องง่ายขึ้นมาก ระบบทริกเกอร์ถูกปรับจูนให้มีการเดินที่นิ่งขึ้น ระยะทริกเกอร์สั้นลงเล็กน้อยแต่ยังคงความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นโหมด Single Action หรือ Double Action การสลับระหว่างโหมดให้ความรู้สึกเรียบลื่น แม่นยำขณะทดสอบยิงในระยะ ยี่สิบห้า เมตร พบว่าลูกกระสุนจัดกลุ่มได้ดีโดยเฉพาะเมื่อใช้ลำกล้อง match grade รุ่นใหม่ที่ให้ความแม่นยำสูงขึ้น ตัวเรือนมีการจัดการความร้อนที่ดีทำให้สามารถยิงต่อเนื่องได้โดยไม่เกิดการเพี้ยนของจุดตก นอกจากนี้ระบบฟีดจากแมกกาซีนที่ปรับปรุงให้เรียบลื่น ลดโอกาสติดค้างและเพิ่มความน่าเชื่อถือในการใช้งานสนาม ภายในหรือสิ่งที่ผู้ใช้สัมผัสโดยตรง เช่นด้ามจับทริกเกอร์และการจัดวางอุปกรณ์คำว่า Interior ในปืนอาจหมายถึงรายละเอียดขององค์การใช้งานที่อยู่ภายในตัวควบคุม CZ 75 ส องพันยี่สิบหก ให้ความสำคัญกับสรีรศาสตร์ของด้ามจับโดยใช้วัสดุ grip แบบ texture ที่ไม่ลื่น แม้มีเหงื่อพร้อมการออกแบบให้จับได้กระชับทั้งสำหรับมือขนาดเล็กและใหญ่ แผงด้านข้างสามารถเปลี่ยนสลับเพื่อรองรับการจับถนัดซ้ายหรือขวา ขอบด้านบนของแผงจับถูกทำให้โค้งมนเพื่อลดการกดทับเมื่อจับนานๆในส่วนทริกเกอร์มีการเคลือบผิวเพื่อลดการสึกหรอและเพิ่มความสบายขณะยิง ส่วนระบบโฟกัสเป้าสามารถติดตั้ง servo หรือไฟช่วยเล็งได้ง่าย ช่องมอง sight มาตรฐานเป็นแบบ สาม จุดที่มองง่ายแต่รุ่นพรีเมียมมีออปชั่น tritium หรือไฟเบอร์ออปติกสำหรับการเล็งในสภาพแสงน้อย ในด้านจุดขายพิเศษหรือ Unique Selling Point ของ CZ เจ็ดสิบห้า สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานความคลาสสิกกับนวัตกรรมสมัยใหม่อย่างลงตัว ตัวปืนยังคงลักษณะอันเป็นเอกลักษณ์ของ CZ แต่เพิ่มความน่าเชื่อถือและความยืดหยุ่นในการปรับแต่งให้กับผู้ใช้งาน มีเวอร์ชันให้เลือกหลายสเปคตั้งแต่ Standard Compact จนถึง Competition ที่ออกแบบมาสำหรับนักกีฬานอกจากนี้ยังมีออปชันระบบ Red Dot Ready คือสไลด์ถูกเตรียมไว้ให้ติดตั้งตัวเล็งแบบ Red Dot ได้ทันทีโดยไม่ต้องดัดแปลงและยังรองรับแมกกาซีนความจุสูงสำหรับผู้ที่ต้องการความต่อเนื่องในการยิง ความทนทานต่อสภาพแวดล้อมเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเพราะผ่านการเคลือบและทดสอบตามมาตรฐานทางทหารบางรายการทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งสนามและภารกิจจริง ในส่วนของราคา CZ เจ็ดสิบห้า สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในหลายระดับตามสเปคโดยรุ่นมาตรฐานมีราคาประมาณกลางถึงปลายหมื่นบาท ส่วนรุ่นพรีเมียมและรุ่นแข่งขันอาจพุ่งขึ้นเป็นหลักแสนเล็กน้อย ขึ้นกับวัสดุและออปชั่นเสริมเช่นลำกล้อง match grade ระบบ Red Dot หรือแมกกาซีนความจุสูงแต่เมื่อเทียบกับคุณภาพความแม่นยำและความยืดหยุ่นในการใช้งานแล้วก็ถือว่าคุ้มค่า โดยเฉพาะสำหรับคนที่มองหาปืนที่สามารถใช้งานได้หลากหลายพร้อมความเป็นมรดกทางการออกแบบ สรุปโดยรวม CZ เจ็ดสิบห้า สองพันยี่สิบหก คือการรักษามรดกปืนคลาสสิกไว้พร้อมกับการอัปเกรดที่จับต้องได้ในโลกปัจจุบัน มันเหมาะทั้งสำหรับผู้เริ่มต้นที่ต้องการปืนที่ใช้งานง่าย กลุ่มนักกีฬายิงปืนที่ต้องการความแม่นยำ และผู้ที่มองหาปืนสำหรับการป้องกันตัวที่เชื่อถือได้ หากคุณชอบดีไซน์คลาสสิกแต่ต้องการฟีเจอร์สมัยใหม่ CZ เจ็ดสิบห้า สองพันยี่สิบหก น่าจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ และนั่นคือรีวิวเต็มรูปแบบของ CZ เจ็ดสิบห้า สองพันยี่สิบหก ในวันนี้หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หากต้องการให้ผมทำ title Description Keyword และแท็กสำหรับวิดีโอนี้บอกมาได้เลยครับ